คันนี้นะคะลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะคะ ตัวนี้จะเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ กับ DMAX CAB สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ Super Platinum นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี สิบ นะคะ สีเทาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นรถกระบะแคปนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถตัว D-Max รุ่นนี้นะคะ คันนี้มีอยู่คันเดียวเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นดาวน์ห้าบาทขับฟรี ห้า เดือนด้วยนะคะ ลูกค้าขาใครสนใจแล้วก็มองหาตัว D-Max แบบนี้รีบมาดูกันได้ค่ะ มาดูในส่วนของภายในนะคะ ภายในจะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ เก็บของวางของได้ปกติเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแคปนะคะ พับเบาะแล้วก็สามารถขึ้นไปนั่งนะคะ ตัวนี้แคปไม่สามารถเปิดได้ค่ะ ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่ผ่อนถูกมากๆเลยนะคะ คันนี้แถมยังลดราคาให้ลูกค้าไปอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่แบบมองหาตัว D-Max แบบนี้นะคะ รีบมาจับจองกันได้ค่ะ ผ่อนสบายกระเป๋านะคะ ลูกค้าค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ห้า ห้า แปด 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 หรือว่าจะคอมเมนต์เบอร์โทรด้านล่างก็ได้ค่ะ